छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
झूमे जहां
देखो झूमता गगन।
झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये। संग मेरे झूम ले जहां, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां, होश तो खोले प्यार तो ले ले संग मेरे झूम जा, कैसा नशा होश है कहाँ, होश तो खोले प्यार तो ले ले संग मेरे झूम जा।
สั่งซื้อตอนนี้แถมปลัดขิกผีเสื้อสมุทร สั่งซื้อที่ 083 0055484
พอพูดถึงพระแม่ที่มีฤทธิ์เดชนะฮะหลายๆคนอาจจะคิดถึงพระแม่กาลีวันนี้เราจะมารู้จักพระแม่กาลีพระแม่กาลีนั่นคือใครครับท่าน
พระแม่กาลีเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตันตระ
ครับ
นะในเรื่องของตันตระเช่น มีข้อความเยอะแยะมากมายที่อยู่ในนั้นนะอย่างเช่นเจ้าแม่กาลีเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าแม่กาลีจะมีผมยาวนี่เป็นหนึ่งสัญลักษณ์
ครับ ครับ
สาวกของพระแม่กาลีจะต้องไว้ผมยาวถ้าเป็นผู้หญิงนะหรือผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็สามารถไว้ได้ไว้ผมยาวเขาเรียกว่ามีเกศาที่ยาว
อืม ครับ
นะมีเกศาที่ยาว
อันนี้ เป็นลักษณะเฉพาะที่จะเชื่อมกับพระแม่ได้
นะแล้วก็เราจะเห็นที่เกรลาในรัฐเกรลาที่อินเดียเนี่ยจะมีดาบของเจ้าแม่กาลีที่เป็นดาบออกมาแล้วก็มีเสี้ยวเหมือนพระจันทร์
ครับ
นะแล้วก็จะถือลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นสาวกของพระแม่เวลาสวดภาวนาเนี่ยเขาก็จะใช้ดาบตัวนี้นะในการที่ใช้สวดภาวนา
ในการร่วมพิธี ครับ
นะแล้วก็ การแต่งกายเนี่ยเราจะเห็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าในนิกายของกาลีกุลเนี่ยเราจะเห็นมีสีแดงกับสีดำ
อืมต่างกันยังไงครับท่าน
ถ้าสีดำเนี่ยจะออกในแนวของสายมืดนิดหน่อย ถ้าเป็นสีแดงจะออกสายสว่าง
ต่างกันยังไงมืดกับสว่างครับ
คือแนวมันจะมีแนวปฏิบัติหลากหลายเช่น สายสว่างเนี่ยจะปฏิบัติเรื่องของพระเวทค่อนข้างจะเคร่งครัดแต่สายมืดเนี่ยก็จะตรงข้ามกับพระเวทนิดหน่อยเช่นจะมีเรื่องของ การบูชาด้วยเหล้า การบูชาด้วยเนื้อลักษณะแบบนี้นะมีการใช้ควันบุหรี่มีลักษณะแบบนี้คือเป็นเกี่ยวตรงข้ามกันเราจะเห็นอย่างกลุ่มอะโครี
ฮะ ฮะ
นะนักบวชอะโครีในประเทศไทยเราก็เห็นแล้วก็มีนะเป็นกลุ่มที่มีนักบวชอะโครีในประเทศไทยใส่สีดำนะก็จะมีคณะสงฆ์เขาเรียกว่าคณะสงฆ์ฮินดูที่เป็นอะโครี
ใส่ชุดสีดำ ถ้าเราจะพูดถึงความมืดนั้นเราอาจจะเปรียบเป็นเขาเรียกเป็นกแบบกามาสุตรได้ไหมได้ไหมฮะ
ก็เป็นเขาเรียกว่ามีนิรวานกับมหานิรวานคือมันจะกลับขั้วกัน
มีเรื่องของมี
นะการปฏิบัติดีที่สุด ก็เป็นอีกแบบหนึ่งการปฏิบัติดีที่สุดแบบตรงกันข้ามก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เคล็ดลับในการบูชาเครื่องถวายนั้นเราควรจะถวายอะไรท่านในวันไหนครับท่าน
คือจริงๆบูชาเจ้าแม่กาลีนี้ก็ได้ทุกวันนะฮะแต่ว่า
ก็ความพิเศษแต่ท่านบอกว่า
ในศาสตร์ของ
เรื่องของการถวายเนี่ยเราใช้ปัญจกามะปัญจกามะนั่นคืออะไรครับ
ใช่ นะก็
มีอะไรบ้างครับ
คือเป็นของตันตระไง
ฮะ
นะอันนี้คือศาสตร์ของตันตระจะไม่ปรากฏอยู่ในศาสตร์ของพระเวท
ฮะ ฮะ
จะเป็นคัมภีร์อาคมที่แยกออกมาอีก
ฮะ
นะเป็นอีกคนละศาสตร์กัน
ฮะ
นะแต่ว่าก็คืออิงกันอยู่นะการบูชา5อย่างนะอันนี้ก็
ฮะ
ไปศึกษาเอาว่า5อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเพราะว่ามีหลายแนวคิดที่แตกต่างกันการบูชาเจ้าแม่กาลีที่ดีที่สุดเอาที่สุดเลยนะฮะก็คือเที่ยงคืน
ฮะ ครับ ถวายอะไรครับดีถวายอะไรดีครับ
ตรงนะก็คือ 5อย่างเนี่ย แล้วก็พร้อมด้วยการสวดภาวนาในการบูชาเจ้าแม่
ก็คือเรา ง่ายๆก็อาจจะมีเหล้ามีเนื้อสัตว์มีเขาเรียกว่าเป็นการไล่รำ
การไล่ลำ
มีการมีเพลงที่เร้าใจได้แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าแต่งตัวที่เรียกว่าที่สามารถที่จะ เขาเรียกเข้าถึงอารมณ์ของพระแม่ได้อย่างชัดเจนการใช้สีสันของการใช้เสื้อผ้าได้ด้วยนะมีเหล้ามีเนื้อสัตว์นะแล้วก็มีปลาด้วยใช่ไหมท่าน
มีปลา มีเนื้อลักษณะนี้คือพวกนี้เอามาบูชา
มีปลาเนี่ย
ในตันตระเนี่ยได้แต่ว่าพวกนี้จะไม่บูชาในพระเวท
ครับ
ถ้าเป็นพระเวทปุ๊บถือว่าเป็นบาปทันทีแต่ว่าถ้าตรงกันข้ามเนี่ยพวกกลุ่มอาโครีต่างๆเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะใช้ได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ชนิดของนักบวช
ครับ
กับพิธีกรรมว่าแตกต่างกันอย่างไร
โอ้โอเคครับนั่นก็คือครับ เรียกว่าเป็นเรื่องประวัติของพระแม่กาลีแบบคร่าวๆครับคราวนี้เรามารู้จักคาถาที่จะสื่อถึงพระแม่กาลีกันครับ
มนนะก็คือโอมกิริงกาลิกาเยนะมะ
อมกิงกริกระเยนมหา
โอมกิงกาลิกาเยนะมะโอมกริงกาลิกาเยนะมะ
นั่นคือคาถาที่เราจะสื่อถึงพระแม่กาลีกันครับ